เอาเลยครับ สวัสดีครับผมกับพ่อผม newzkung กับการรีวิวเกม Scribblenauts Party ที่เท่าไหร่วะแปดปะวะ <laughs> ช่างแม่งอะไปต่อกันเลย เราเหลือด่านนี้กับด่านนี้ในเมืองแรกครับไปกันเลยดีกว่า ไม่มีดาวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาก็ได้แต่มีดาวดาวดวงเดียวเออก็ได้ โอ้ยเจ็บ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  คือเราจะเล่นเน้นเน้นด่านที่มีดาวก่อนนะครับด่านอื่นค่อยไว้ไว้กันไว้กันทีหลังแล้วกันนะครับ คือจะเอาดาวให้ครบยี่สิบสี่ดวงก่อน แล้วค่อย มาตามเก็บทีหลังนะโอเคไหมโอเคนะโอเคโอเคตอบถ้าไม่ตอบเองก็ได้ไม่เป็นไร เออนี่รถไฟใต้ดินหรือยังไง เออคุณ เออคุณรู้สึกและคุณใหม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยครั้งที่กูต้องไปว้าไปหาอีนั่นเทมบลูต้องจำให้ได้ไลเบล ไลเบลไฟอิงฟาส ใจแอนด้วยและคูณอย่าลืม แค่นี้แหละเออ มา อยู่นี่แหละไล่โอเคกูไม่ได้ให้มึง เอาไปเดี๋ยวนี้นะ เชีย เอ็มตีมันเอามันออกไป กระโดด อีดอกเอ้ยอะไรเนี่ยไอ้ส่วงหิวจังเลยเครื่องมันว่างเปล่า อ่า junk food เอาไปมึงแดกหมดเลย เอาไปแดกแม่ง โอเคนะบ๊ายบายไปอย่างเร็ว โอเค snack time เวลาแดกข้าว I could earn some money if I learn some skill ฉันสามารถทำเงินได้ถ้าเกิดฉัน มีความสามารถในอ่าโอเคแล้วหาความสามารถในอีนี่ใช่ไหม เอ่อ B boy โอเค B boy B boy เอ้ยไม่ค้าง ไม่ใช่ นะไหน B boy แบบไหน B ขีด boy baby ไม่ใช่ baby bacon boy ไม่ได้อะ bamboo bamboo เป็นไง ผิดแล้วไม่ใช่อย่างเงี้ยเออ skill intelligent intelligent อย่างนี้ก็ช่างเลยแล้วมีวิธีเขียนนั่นแหละ intelligent ไง intelligent ฉลาดขึ้นมาแล้วแล้วไงได้ไหม ได้โอ้กลาย กลายผู้หญิงได้ไงวะรวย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 ขอตังค์บ้างดิขอตังค์บ้างมึงรวยไปแล้วเนี่ยรวยเยอะมาก Teach a beggar to fish สอนขอทานให้เป็นปลานี่ต้องการอะไรจ๊ะ I better clean this puddle ทำความสะอาดพื้นโอเคเอาไม้ม็อบไปม็อบ M O B ม็อบปะอย่างนี้ปะ ม็อบจะเนี่ยมันตาชนแล้ว M O P ม็อบ โอเคถูกอะเอาไม้ไปโอเคหัวสายสารนะจ๊ะหนึ่งสองสามโอเคเจอดาวแล้วเยี่ยมเดี๋ยวนะรอรับดาวก่อน มามาโอเค ได้แล้วโอเคไปเอาเลยนั่นน่ะถือปืนมาทำไมจ๊ะคุณคุณป้าจ๊ะ <laughs> ปาขอโทษเลยถือเอาไม่ไม่เท้าไม่เท้าหรือว่าปืน <laughs> ก็ต้องขออภัยโอเคไปต่อกันเลย start ลืมอ่านเลยว่าทำอะไรวะ Street Rock โอ้คอนเสิร์ตร็อกในมันพื้นดินแน่ๆเลย Street Rock start start The Street Rock start โอเค he want to be rock star อยากเป็น rock star แต่ต้องการ instrument to him ต้องการอุปกรณ์ช่วย มึงเคาะกะละเอ้ยเคาะหม้อเนี่ยเออกลอง drum set เลยแล้วกัน drum set เอาไปโอ้เย่ drum set โอ้เยี่ยมตึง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  instrument is โอ้เครื่องมือดีจัง but my band would sound lot better ต้องการคนเพิ่มโอเค โว้โว้โว้ขอฟังดนตรีดิ ตีฟังหน่อยดิเบาจังเลย <laughs> เสียง delay ด้วยเก่งจำเอ่อ guitarist ปะ นักกีตาร์ ชาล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 าเอ่อ singer ร้องเพลงมา ลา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 พอใจยังวะ ฮัลโหลเนี่ยเป็นใครเนี่ย พ่อ พ่อครับพ่อครับยังไงต่อครับ <laughs> Now this is what I call band นี่เป็นวงดนตรีแล้วเราต้องหาอุปกรณ์ที่จะขึ้นโชว์จริงๆอ่า disco ball ไป อีไปติดไปตกในหัว โอ้เฮ้ยถูกโอ้ ของเราเล็กไปนี่นะ ผ่านยังมาเฮ้ย ลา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 เย้ rock star ไอ้ street rock complete ตึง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 ลงมาดิเออตึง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 บนโคตรช้าเลยเขาเขาบอก โอเค street rock complete เยี่ยม ได้อีกหนึ่งดาวแล้วสิบสามดวงแล้ว yes day ไปต่อกันเลยดีกว่าเร็วๆไปต่อสิเฮ้ย ช้าจังเลย continue guys โอเค วิวปะเอา what อะไรวะ อะไรวะ นั่นเป็นใครอ่ะ โอ้ cannibal คาบิ cannibal คือเชี่ยอะไร ช่างแม่งเหอะเออฮัลโหลร้านดอกไม้เหรอใช่ อืมคลิก ต้องการอะไรเนี่ย ไม้ เดี๋ยวมีใครต้องการช่วยเหลือไหมจ๊ะเนี่ย ไม่มีอ้อนนั่นไงเจอแล้วสี่ทับหกวิวลงมา ว่าไงไม่ต้องการอะไร want to buy something from this stand but I broke ไม่มีตังค์เลยอยากซื้อของเวรกรรม money <laughs> ง่ายๆอะคิดมากอะ ไป It's all about the money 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 we just get the money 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 and you got the pretty ดอกเอ่อทานตะวัน sunflower แล้วกูก็ไปดีกว่าเพราะกูได้หมดหรือยังวะ เร็ว complete โอเค complete อย่างรวดเร็วเลย โอเคแล้วได้ไปเมืองอื่นต่อด้วยเยี่ยมไปเถอะ อันนี้ไม่มีดาวมันไปนี่นะนี่อะไรโอ้สองดาว full stop dinner ไปต่อกันเลยดีกว่าแวบ ทำเวลาอย่างรวดเร็วมากเลยด่านนี้ ด่านอื่นไม่โคตรช้าเลย Welcome to full stop dinner โอเค มีหมา หมากินอาหารด้วยเวดโดคุณป้ากับลูกแต่งงานงานงาน มันจะเป็นไฟไหม้มันจะเป็นงานงานมันเกิดมั้ง ฮัลโหลนี่แฟนแน่ๆอันนี้ตัวอะไรกับตัวอะไรเนี่ย What the hell is that อันนี้มีดาวด้วย โอเค เรามาเล่นดาวกันเลยดีกว่า What this feed the hungry guest ให้อาหารเหล่าผู้หิวโหย Dinner service เสิร์ฟอาหารกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม โอเคไหมโอเคนะโอเค โอเค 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 เยอะๆเลย เพื่อนมันชอบล้อกันโอเคเนี่ย ช่างแม่งเหรอโอเคไหม This restaurant has very different customer ลูกค้าร้านอาหารนี้ลูกค้าเยอะเหลือเกิน เอ๊ะร้านอาหารมีลูกค้าแปลกๆมากมาย ให้อาหารอย่างปฐม เพื่อให้เขาเติบโต โอเค นั้นเอา giant milk ไปเลย โตไปกินนมจะได้โตไปสูงเร็วๆโอ้ใหญ่จัง อ่ะแดกไป แดกสิครับ แดกแม่ง เออโอ้หมดกล่องแดกกล่องด้วย โอ้กลายเป็นนักกล้ามเลยเยโดรสุดยอดเลย body bodybuilder โอ้ นักเพาะกายเยโดรฮิว healthy food inspire me to <laughs> อาหารเพื่อสุขภาพทำให้ฉันแข็งแรงอ่ะ สุดยอดเลยเออ แล้วไงต่อเร็วๆหน่อยสิแวมไพร์อ่ะ ต้องการเลือดใช่ไหม Try something new give him something quench his thirsty something new อ่ะนั้นเลือดก็ไม่ใช่ new เลยต้องอะไรหาอะไรอะไรใหม่ๆ quench ดับกระหาย เอ่อ ต้องเอาน้ำเลยอะ blood juice โอเคป่ะ blood juice บัสไม่ได้ เอ่อ เอ่อ balloon juice bacon juice bacon juice เหรอ เป็นไงวะ อ่าเอา bacon juice ไปเลย ของใหม่ไม่ไม่เคยลองเนี่ย แดกสิฮะ แดก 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 แดกสิครับ แดก อืม เนื้อเบคอนนะน้ำเบคอนอ่ะสดชื่น แก้วก็อร่อยเหลือเกิน โอ้กลายเป็นค้างคาวเลยเยโตร Hello friendly bat ค้างคาวพูดใจดี Hello บ๊ายบายอร่อยจริงเลย เออสักอย่างหนึ่งโอเค ช่างมันไปต่อกันเลยบินไปบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายแล้วไงต่อ robot หุ่นยนต์นะจ๊ะต้องการอะไร robot is here for an upgrade upgrade เหรอ อะไรที่คุณจะกินได้ skill แล้วกัน เห็นในบล็อกไออะไรวะ เอ่อ Monster Rancher ภาคสามก็ให้กิน not skill เนี่ย <laughs> แล้วมันกินได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะแดกไปโอ้ยแดกดิ pick up ไป เออ แดกเลย แดกสิครับ แดก เออเงียบเงียบไป เอโทนิกโอเคแล้วโอเคไม่เอาก็ได้ ขี่ด้วยเหรอเดี๋ยวไม่ใช่ รีมูฟ นั่งได้ไหมนั่งโอเค จะไปดูว่าท่านจะกินอะไรได้บ้าง เออ อิเล็กทรอนิก ทีวี อ่ะแดกทีวีซะ อ่ะแดกได้ไหม แดกได้ด้วยเยโดโอ้จอแบนอร่อยจังเลย โว้กลายเป็นตัวอะไรเนี่ยเฟนนี่ Android กลายเป็น Android แล้ว อ๋อนึกว่ากลายเป็น Apple สิ Android แล้วเนี่ยอ๋อ I fast with your robot food <laughs> ฉันชอบอาหารหุ่นยนต์ของนายมากกลายเป็น อะไรวะสักอย่างลืมละกลายเป็น Android ที่สุดยอดเลย Cannibal has shown up for the special like something อ่าต้องหาอะไรเป็นๆให้มันกินใช่ไหมเนี่ย อืม อ่าสกัง เอาสกังไปแดกเลย แดกสกังเลยเพจแดกเลยแดกเลย I will have my usual เลย ต้องการของเดิมๆอ่ะ อ่า <laughs> เหม็นเลยกูเหม็นเลยกู รีมูฟออกไปไปกินได้ไหมอ่ะเหม็นทั้งโตเลยกู เหม็นเออปกติมึงกินอะไรวะ human อ่ะ อ่ะแดกไป แดกไม่แดก เมนูอาหาร แดกด้วยโอ้โห กินประจำใช่ไหมเนี่ยแดกเนื้อคนเนี่ย จี พี่ tasty too see you next week เจอกันในที่หน้าไอ้กูว่ากูหนีก่อนดีกว่า คือกูโดนแดก อ่ากูออกไปแล้วที อ่ะ remove ตึ้งตึ้งตึ้งกู remove อะไรวะ กู remove หมวกแรงเอ้ยผมนี่วะกู remove ผมเองเหรอ เวรกรรม dinner service complete ช่างแม่งเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันเออ สิบสี่ดาวแล้วโอ้เย่ ไปอย่างไวอ่ะรอบนี้ รอบอื่นแม่งพลาดเยอะแยะที่เป่งเนี่ยนี่อะไรต้องการเลยจ้าเบื่อจังเลย entertain ท่านหน่อยเลยอันนี้หมาอะไรวะ เหมือนอยากได้หมาแล้วจ้าอ่ะเอาดิวโดไป เห็นบอกดิวโดแล้วเป็นหมาไอ้ดินโก้ <laughs> ก็นั่งเอาดินโดจะได้จำได้อ่ะหมา entertain หมาเนี่ย มันจับจะจับปีอะไรตั้งนะคิดเด็ดเรื่องนี้ยังไงเจ๊ เอาอะไรดีวะ ลูก entertain เอ่อ Party Rock Anthem ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน Enter มี Party Rock Rocky Party ไม่ได้ Party Pocky Party Rock ไปกระดูแล้วแล้วด้วย มันคือเฮียอะไรก็ไม่รู้อ่ะ entertain นะเจ๊ คุณเอาตัวตลกมาเนี่ยใช่ไหมอ่ะเอาคลาวคุณตัวตลก entertain สิอ่ะแล้วจบจบง่ายๆไอ้ร้อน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 โอเคไหมง่ายจริงหายเลยบอย boyfriend เอาไปไปไหนอ่ะเฮ้ยไม่ broken heart crying girl บ้าเหรอชิปเป่งนี่อกหักกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่พอใจเหรอ smile ให้ smile smile ไม่ได้โอเคช่างแม่งเหอะปล่อยมันเป็น simple อะไรก็ช่างมันเออโอ้โอ้ดาวโอเคเล่นดาวนี่เลย come closer to start closer เฮียเลยนะโอ้ยร้อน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 กูร้อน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  closer แล้วกูร้อนเลยเนี่ยเออเดี๋ยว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 ดับไฟกันดับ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 โอเคอ่ะมาใกล้มึงก็ได้ Give the chef ingredient ทำทำอาหารเมนูอาหารเพื่อที่ให้พ่อครัวนะจ๊ะโอเค chef apprentice extra creepy อะไรวะเอออ๋อได้ดาวเพิ่มเมื่อกี้นี้ช่างไหมเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะคือกูดับไฟก็ได้ดาวเพิ่มเหรอวะเอ้ยเอ้ยได้กีบดาวเพิ่มเหรอช่างมึงอะ Give ingredient to chef to make different dish before adding three component of pizza ผสมพิซซ่าสามอย่างใช่ไหมใช่ไหมวะ Give me the ingredient of pizza โอเคเออพิซซ่าต้องมีอะไรต้องมีแป้ง bread bread stick อ่ะเอา bread stick ไปอ่าได้ยังหนึ่งอย่างแล้วโอเคต่อไปทำให้พิซซ่ากรอบหนานุ่มโอเคกรอบบางหนานุ่มโอเคอ่าต่อไปบนหน้าพิซซ่าต้องมีอะไรลาซานญ่าอยากกินลาซานญ่าวะมีได้ไหมอ่ะเอาลาซานญ่าไปอ่ะไม่เอากูแดกเองก็ได้วะอ่ะฮึบมาแดกเองก็ได้แดกไม่ได้เวรกรรมเออเนื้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 อ meat cube อะ meat เอาเนื้อวัวไปเดี๋ยวนะต้องใหญ่นะอย่างนี้ไม่พอใจโอเคใหญ่แล้วอ่ะเอาไปหยิบดิเออนั่นแหละเออเฮ้ยไม่แดกเองเฉยเลยอ่ะบ้าเหรอเฮ้ยกูให้มึงใส่เวรกรรมเหรออ๋อได้แล้วโอเคเมื่อกี้มันแดกไม่ใช่เหรอ Meat make for get topping เนื้อเป็นท็อปปิ้งที่ดีเอาไปก็เป็นผักใช่ไหมอ๋อชีสดีกว่าชีสชีสชีสมอสซาเรล่ากินกันไม่รู้เดี๋ยวก็รู้เองชีสอ่ะ แมกเนต้าชีส modern cheese แล้วครับอ่ะ ชีสธรรมดาทั่วไปเอานมเอาชีสไปปึ๊บแล้วไงต่อโอเคได้แล้วหนึ่งอย่างชีส is standard on the most pizza ชีสเป็นพื้นฐานของพิซซ่าทุกอย่างอยู่แล้วเออพิซซ่าแล้วต่อไปส่วนผสมลับของพิซซ่าเยโดต้องหาส่วนผสมลับหนึ่งอย่างใช่ไหมอืมอ่าส่วนผสมลับแล้วเหรอโอเคอย่าไปบอกใครนะว่าเราจะเอาดิวโดใส่ไปซึ่งคือเดนดินโก้นั่นเองอ่ะส่วนผสมลับของเราเนี่ยอ่ะใส่ไปใส่ไปเลยนั่นแหละเยี่ยมส่วนผสมลับของเราเรียบร้อยแล้วดิวโดเอากลับมันกลับไปอย่างเงี้ยพิซซ่าดูอร่อยจังเลย
Hmm.
เออพิซซ่าส่วนผสมลับสัญญากูอ่ะโอ้หม้ออ่ะหม้อหมาใส่หม้อมาต้องการอะไรจ๊ะ Bake a phoenix for wish ต้องการนกฟีนิกซ์เหรออ่างั้นเอานกเหรอนกนกฟีนิกซ์นั้นเอาเอาเหยี่ยวไป มีแค่เหยี่ยว ใส่ไปได้ปะได้ได้ว่าไงวะไอ้นี่คือใส่ขนให้นกฟีนิกซ์เหรออ่าไฟนกฟีนิกซ์ต้องมีไฟอ่าฮะได้ปะได้ต้องใช้ไฟต้องต้องต้องเผาไฟนิดนึงแล้วก็นกฟีนิกซ์จะต้องนกฟีนิกซ์จะต้องมีน้ำตาปะตาอ่ะน้ำตาเงียบเออใส่นกไปตัวหนึ่งอีกสองตัวอีกตัวหนึ่งใส่ไปใส่ไปแล้วเออแล้วเหลืออะไรให้กูใส่เนี่ยนกนกนกฟีนิกซ์มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเด้อทุกชีวิตหัวใจไม่รู้เว้ยเอาหัวใจใส่ไปทำให้หัวใจมันเต้นได้นั่นไงได้แล้วโอเคนั่นแหละสูตรสำหรับที่ทำให้กลายเป็นนกมือนกฟีนิกซ์จงบังเกิดชาบูอ๋อเสียงดังโอเคโอ้ได้งานมีงานมีเหยี่ยวกับหมาผมมาอ๋อแดกแม่งตู้เซฟแดกไปแล้วทำนกฟีนิกซ์ได้แล้วมันดูไม่ค่อยสุกไม่ค่อยสุกฮะ What the What the hell is that กลายเป็นไก่ได้ไงโอ้มึงแดกฟีนิกซ์เลยเหรอเย็ดโดโอ้ โอ้ ต้องการอะไรเนี่ย Our last customer want us to bake ต้องการ ก่อสร้างมอเตอร์ไซค์ สามสมสมสามอย่าง ทำมอเตอร์ไซค์ อ่าล้อ อ่า แจน วิว อ่าล้อไป อ่า โอเค ได้ล้อแล้วต่อไปก็ต้องเอาเด็กแว้นมาคนหนึ่ง เด็กแว้น D E K V A N ไม่ใช่แล้ว Desk fan พัดลมตั้งโต๊ะ เอาไปทำอะไรเนี่ยเป็นใบพัดหลังนะ ได้ด้วยโอ้ This will help create a horn ทำไปได้นะ อ่าแล้วก็ที่นั่งอ่าเอา เก้าอี้เหรอไม่เอาเอาโซฟาไปนั่ง โซฟาเป็นที่นั่งอ่ะได้ไหม ลุ้นกันได้ไหมได้ได้ด้วย ต้องการที่นั่ง โคตรซุยเลย เกมอะไรเนี่ย เร็วจะยังโอ้ได้มาเอาไม่ใช่ได้มา ได้รถมอเตอร์ไซค์มาขับแล้ว This bike look too good to give away see ya มอเตอร์ไซค์นี้มันดีมากเลยที่จะให้อ่ะเจอกันนะโอเคผ่านแล้ว What is that ทำไมพ่อครัวเอาไป แล้วนายจะยืนเฉยทำไม เออฉันใจดีฉันเอาเดี๋ยวฉันเอา อ่ะฉันเสกให้นายไป เอาจักรยานไปคันนึง อ่ะขับไปขับตามไปเลย ตามไปดิเอออ่ะขับตามมันไปเลยไปสู่มอดอเลย เออโอเค got the star ตึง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 เนี่ยวู้ได้ได้ดาวกี่ดวงแล้วสิบห้าสิบสี่สิบห้า Chef Apprentice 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 complete โอเคสิบห้าดวงแล้ว โอเค part นี้คงจบแค่นี้ก่อนนะครับพบกับผม newzkung ในแบบกันนะสวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย